สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้พบกับใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้เราพาใบบัวมาเล่นน้ำกับ เพื่อนๆนะคะ โดยตานะคะ
เอาน้ำด้วยน้ำ
พี่ใบบัวกับไมเคิลนะคะ มาอาบน้ำที่น้ำมูลนะคะ วันนี้ ดูบรรยากาศนะคะ
เดี๋ยวจะลงไปดู
น่าท่องเที่ยวมากค่ะ
เวลานะเดี๋ยวจะลงไปดู
เขาจะอาบน้ำกัน
ฝันไม่ดีนะ
มาเล่นน้ำไกลนะคะ วันนี้มาน้ำมูลเลย วันนี้ให้ตาเป็นคนพาใบบัวมาร่วมกิจกรรมกับ เพื่อนๆชาวช้างนะคะ ที่บ้านศาลามาอาบน้ำที่ท่าดินสอนะคะ น่าเล่นมากค่ะ น้ำสะอาดมาก บรรยากาศแบบ เป็นธรรมชาติดีมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ ดูพี่บัวของเรานะคะ ไม่กล้าลงหนาว วันนี้อากาศไม่หนาวนะคะ พี่บัววันนี้อากาศร้อน รอดูว่านางเจอน้ำที่มันใหญ่กว่าน้ำคลองอ่ะ นางจะทำยังไง จะกล้าเล่นไหม ที่น้ำคลองอ่ะ พาพ่อควานแบบ ดำน้ำอุตลุดทั้งน้ำทั้งโคลนนะคะ มาดูที่นี่ว่านางอ่ะ จะเล่นไหม ลงไปแล้ว ดูพี่เคิล ดังครูเทนไง ไล่แซงกินนะครูเลย ดำลงไปตาบอกน้ำลึกนะ บัวว่ายน้ำเป็นปะน่ะ <laughs> ลองดูนางดูนะ ดู พี่ขึ้นหายไม่ได้เลยนะ ฮะ เคยยัวเพียกโดนในทืดไหม
เดี๋ยวตัดเทียบลงไปเลยเทียบลงกับลงไป
มองหาหนูไงสอกก็ไม่สอกเยอะบัว
เจ้าบนโมงเนาะ
<laughs> มีตะข่ายด้วยนะคะ
ตัดป้ายแล้ว
อังคีเป็นมองบ่ดูไง อังคีมองตัวปะ
เจ็ดตรงนี้ตัดหน้าประเทศอื่น ตัดบ้องเนี่ย คุณบอกคือ
ไอ้เคนากาสิ
เอ้า
<laughs> ภาพบรรยากาศที่ได้นะคะ ไม่อยากขึ้นตาบอก
ได้ถ้าจะเอา
อันนี้แม่ทองคำนะคะ เราคิวต่อไป
พี่ขี่เรือ เดี๋ยวหนูลงไปขี่ด้วยแป๊บนึง
อันนี้เอา
ขึ้นมาแล้ว
เราจะไปเส้นนั่น
สดชื่นแล้วมั้ง
ตัวอุ้ยอาจจะไปเส้นละหนึ่งตัว แต่จะเจอที่ชุดเก่าตามเก่าด้วย
เดี๋ยวพวกเราจะไปญี่ปุ่นกันเนาะ
โทรศัพท์มันเนาะไปเส้นละเส้นละน่าเจียงเนาะ
ก็ได้
เอาอีกไปเฟ้ย
ไปฮะถึงเป็ดถึงหมออาจารย์เถอะ ไม่ไปเลย
มั่วเนาะ
ขนาดแจ้งได้แล้ว
อย่ากอบไอ้เบื่อเลยดงมวยกับปืนว่าไหม
ไปว่าให้ลองเท้าอยู่มั่ว
ส่งรองเท้า
กงกล้วย
โกนกล้วย <laughs> โกนกล้วย ไปเชิง
กงกล้วยไอ้
เก็บดู
คาบรองเท้าไว้ในปาก อือหือ หนุ่มหล่อนะคะ สาวๆก็แบบ ลุมจีบนะคะ เอาแล้ว
ดื้อลาเป้ดื้อลา
ต่ำโอเค สดชื่นแล้วมั้ง
เก็บเอาเก็บมา
ตาเก็บรองเท้าให้ได้2คู่แล้วใช่ไหม
ได้
<laughs> กว่านางจะได้
อยากกระโดดน้ำเล่น
ตรงนี้เล่นนานไม่ได้นะคะ เพราะว่าตะข่ายเขาใส่มองไว้ก็มีเนาะ เล่นแค่พอ มีความสุขก็พอ เราดูแม่ทองคำไปก่อนนะคะ แม่ทองคำกำลังกินน้ำ
ชื่ออะไรแม่ แม่ทองคำ
กินน้ำ
ทองคำนั้นมันช้างที่ดำไม่ใช่ ฮะมีสองตัวที่ลงไป
นี่
ไม่ไอ้นั่นมันชื่ออีทองใบเอาละเออว่ะ
เล่นแล้ว
ตอนนี้ช้างที่ดาบัตรออกกระใบ
แม่ทองคำ โอ้
ไอ้เพื่อนนะก็จะยืนตั้งไง
ไอ้แก้วอะคือเนาะ
ถอยมวยถอย
ไอ้แก้วดอกอ่อนเนี่ย
ถอย ถอยไป
ดูมุดน้ำค่ะทุกคน
ถอยถอยถอย ถอยไป
อืม
ไอ้แก้วลืมแปลงไอ้เพื่อน ถอย ตั้งติด ถอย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 ไปถอยถอย ถอยมวย เห็นไหม กูไอ้ปัดอะไรนอนเนี่ยไปจะถอยท้อง
อืม
ไอ้กันถอย
อันนี้แม่ทองคำนะคะ
ถอยมวยถอย ถอยเรื่องอะไรฮะถอยมวย ไอ้ดิกินพูดเลยถอยมวยถอย
แล้วก็ตามกันมาติดๆนะคะ เสาห้าของเรานะคะ ก็มาเล่นน้ำด้วยกันเหมือนกัน กำลังเดินทางมา อีก3ตัว
ถอย ถอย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 
นี่ เมื่อเจอกันก็จะมีเสียงกรี๊ดกราดกันขึ้นมานะคะ <laughs> ดูนะคะ นี่รีบไม่ใช่รีบไปไหนนะคะ ไม่ต้องความรีบไปหาพี่ไมเคิล
แม่พูดว่าไง พูดว่าเออ ช้าง
มาแล้ว
ไปไหน มิเตอร์จะลง
น้ำสวยมากค่ะ
นอนแต่งบัวจุ๊บ
ค่ะ คุณตาก็มาอาบน้ำเหมือนกันนะคะ อากาศมันร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย อากาศเริ่มร้อนแล้ว เราดูคุณตาลงไปอาบน้ำกันนะคะ ดูนะคะ มีเรือผ่านเข้ามาด้วยนะคะ
ลูกใหญ่
เป็นเรือชาวบ้านที่เขาไปขุดมันนะคะ มีพี่หมาอยู่ข้างหน้าด้วย2ตัว ดูบรรดาช้าง
ตกน้ำ
ช้างเล่นน้ำคนก็เล่นน้ำนะคะ ดูคุณตาแก้วงามรอคิวจะเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูคุณตาเล่นน้ำกัน ว่าคุณตาจะเล่นน้ำ สนุกแค่ไหน เรามาดูคุณตาเล่นน้ำกันว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ดูเด็กๆเขาเล่นน้ำกันเยอะแล้วนะคะ
พลายแก้วนะ พลายแก้วนะคะบอกว่าร้อนแล้วร้อนแล้ว
เฮ้ยเราเฮ้ย
พลายแก้วงามนะคะ
ไปละ ยอง เอาค่อยค่อยค่อยเด้อ
ต่อท้ายแม่สมหญิงนะคะ
มาทางนี้นี่
<laughs>
เฮ้ย
ตาก็อายุเยอะนะอาจจะเชื่องช้าบ้างนะ
เฮ้ย คอยเด้อคอยเด้อ
ก็
ไอ้แม่นางคลุกกี้อายุไปอยู่เรื่องมันแล้วเฮ้ยคือ
ลงตาม
บ่ไปโคมาตันในหมอมเฮ้ย คอยเด้อ เออคอย คอยเท่าคอยเอา ตัวเด้ เอา
อืม
ได้ได้ได้ไหม เออเอาไปเลยเฮ้ยเอาครับ
ดูพลายแก้วงามนะคะ คุณตาก็ร้อนเหมือนกันนะ
มัน
ให้นะน่าล็อกตัวประตันดื้อ
เด็กๆก็อาบน้ำนาน คุณตารอคิวตั้งนาน ถึงคิวคุณตา คุณตาจะเล่นน้ำให้สบายใจไปเลยคุณตาบอก
ตรงนู้นเชือกไหนอาบอยู่
นี่เฮ้ยล็อกมาเลย
น้องเล็กอ๋อน้องเล็กตาเดียวนะคะ วันนี้พ่อควานก็พามาด้วยนะคะอาบน้ำอยู่
ตาเดียว
ฝั่งที่สายฝนไปอาบมาเมื่อกี้
แต่ของเป็นผอ
วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงนะคะ โดย มีคุณตาพาช้างมานะคะ เพราะว่าพ่อควานยังมาไม่ได้เนาะ
มา
นะ
น้องเล็ก
ดูคุณตากินน้ำเก่งมากเลยอะ
ลืมบอกไม่ชอบน้ำ
หอมมากเลย
ถ้าน้ำตื้นนี่ก็จะนอนเลย
หอมเนาะ แก้วงามอ่ะ หอมมากเลย
ดูพี่สมหญิง
ครับเป๊ะ
แม่งก็ยามุดไหม
โอ้ยกลางกันเข้านะงวดนะ เข้าเนี่ยบ้าชั่วโมงห้างวดจ้ะ
ลืมเปิดคอมเมนต์นะคะแม่ควานก็ลืมเปิดคอมเมนต์นะต้องขอโทษขออภัยสวัสดีค่ะสวัสดี FC คุณพี่แป้งนะคะ คอมเมนต์แรกเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีมินิคุกกิ๊กนะคะสวัสดีคุณมินิคุกกิ๊กนะคะสวัสดีคุณสงสัยนะคะ
คุณตาหิวน้ำนะคะ ฝากติดตามได้ทางช่องใบบัวครั้งครอบครัวด้วยนะคะ
ตักอีน่า
ฝากช่องของเราด้วยนะ
ตักเลย
ค่ะ
คะ
งวดของไงเลยดิ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะวันนี้พาช้างมาเล่น
สวัสดีค่ะคุณนัทพลนะคะสวัสดีนะคะมาแล้วชื่นใจด้วย
น้ำที่ท่าดินสอนะคะ
น่าจะเย็นพอสมควรนะคะอากาศ
ทั้งช้างน้อยช้างใหญ่ช้าง
ด้วย อาบน้ำใน
ตัวเมียช้างตัวผู้นะคะ ที่เล่นกว้างมากค่ะ
เออ
อีกสักครู่เราก็จะมา
อันนี้คือคิวของคุณตา
แลงคะแนนนะคะให้ช้างทุกเชือกนะคะ
แก้วงามนะคะ พ่อควานกำลังขัดงาให้นะคะคุณตาลงมากินน้ำกับเด็กๆนะคะ
มาเมื่อวานนะคะ 9 เชือกด้วยกันนะคะ ก็
ยังไงฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะหนึ่งกำลังใจของหนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือกำลังใจของเรานะคะ
นี้นะคะไปหาแลกคะแนนเนาะ หาแลกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าน่าจะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หลายช่องน่าจะแลกเยอะนะคะ